สวัสดีค่ะทรายค่ะ มาเจอกันหน้าสดแบบนี้เดาได้แน่นอนว่าจะมาแต่งหน้าให้ชมกันนะคะ แต่วันนี้บอกเลยไม่ได้มาแต่งหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวจะพาไปตะลอนตะลอนข้างนอกด้วยนะคะ เพื่อ test กันว่า makeup วันนี้จะอยู่ทนได้ตลอดวันไหมนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ได้รับคำท้าทายมาจากแบรนด์ EARTHs นะคะ เป็น บี บี Cream Smooth and Cover เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นกันแดดเนื้อ บี บี นะคะ ก็คือสวยจบครบในหลอดเดียว ทาช่วยป้องกันแดดได้ด้วย แล้วก็เป็น base makeup ได้ด้วยนะคะ โดยแบรนด์ EARTHs เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่เขาจะเน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ อย่างกันแดด บี บี ตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่ได้จากแร่ธาตุธรรมชาติด้วย เขาเรียกว่าเป็น Mineral Gems นะคะ เป็นอัญมณี ซึ่งมีด้วยกัน สาม อย่างตามนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะคืออัญมณีสีขาวที่มีโครงสร้างคาร์บอนโมเลกุล หกสิบ อะตอมคล้ายกับเพชรค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ อย่างที่สองคืออัญมณีสีชมพูหรือว่าทัวมารีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี เอ และรังสี ยู วี บี และอย่างที่สามนะคะก็คือเฮอร์มาไทต์ตัวนี้แปลบ้านเราว่าเป็นเหล็กไหลนั่นเอง เป็นอัญมณีสีเทานะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนโลหิตทำให้ผิวเราเนี่ยดูสดใสเปล่งปลั่งจากภายในค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำมันจากพืชอีก ห้า ชนิดนะคะ ดังนั้นจึงได้รับการบำรุงผิวไปในตัวขณะที่เราใช้ค่ะ ซึ่งเขาเคลมมาว่ากันแดด บี บี ตัวนี้นะคะ จะไม่เยิ้มระหว่างวัน เดี๋ยวเรามา test กันค่ะว่าใส่ทาตั้งแต่ตอนนี้แล้วอยู่ทั้งวันออกไปตลอนตลอนข้างนอกเนี่ยจะได้ผลเป็นอย่างไร มาดูเนื้อของเขาก่อนนะคะ ลักษณะเนื้อเนี่ยจะเป็นสีเนื้ออ่อนๆนะคะ มีให้เลือกเฉดสีเดียว แต่ว่าเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยจะค่อยๆ blend เข้ากับสีผิวเรานะคะแต่ว่าเนื้อมีความแบบนุ่มๆคล้ายกับมูสอะแล้วก็แบบลื่นเกลี่ยง่ายมาก อันนี้เดี๋ยวเราเทียบให้ดูว่าสองมือด้านที่ทากับไม่ทาต่างกันเยี่ยงไรนะคะ ด้านนี้ที่ทา ด้านนี้ที่ไม่ทา จะเห็นว่ามันปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่ก็แบบไม่ได้ดูขาวดูลอย แต่มันก็จะดูแบบแอบ bright ขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับการทาบนหน้านะคะ ใครจะละเมียดเกลี่ยแล้วแต่ความถนัดแต่ส่วนตัวเนี่ยจะชอบบีบใส่มือนะ แล้วก็ทาเป็นแบบเหมือนเราทากันแดดหรือทาสกินแคร์ไปเลยอะค่ะ เพราะว่าเนื้อของเขามันก็ลื่นและเกลี่ยง่ายมากจริงๆ เนื้อไม่มันนะบอกเลย ทาแล้วมันก็จะแบบเซตซึมไปกับผิวให้ feel ผิวที่แบบมีความเรียบลื่นมากขึ้นเหมือนการลง base makeup อะค่ะ เกลี่ยจากข้างในออกข้างนอกนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยปกปิดด้วยแต่เราว่ามันปกปิดแบบบางเบาเป็นธรรมชาติอะไม่ได้เน้นแบบขนาดรองพื้นอย่างนั้น แอบทาลงมาคอด้วย เมื่อทาทั่วหน้าแล้วนะคะใส่จะลงเพิ่มในจุดที่แบบเป็นฝ้ากระง่ายๆ ก็คือตามแนวโหนกแก้มนะคะ จะได้ช่วยปกป้องผิวจุดนี้เป็นพิเศษนะ เพราะว่าจุดนี้มันจะค่อนข้างไวแดดไง ดูระดับการปกปิดใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเห็นว่ารอยกระเนี่ยดูจางลง แต่ก็ยังพอเห็นอยู่ละแต่ถ้าแบบมองในระยะแบบถอยมาหน่อยนะแสดงว่ามันทำให้ทั้งหมดแบบดูนวลดูนัวขึ้นแล้ว ถ้าวันสบายๆก็คือทาตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราแอบมีแบบรอยสิวที่เราไปซนแกะดังนั้นเราขอลงคอนซีลเลอร์กลบอารยธรรมเรานิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะกับงานผิววันนี้ก็จะได้ลุคผิวที่ดูแบบไม่เยอะเกินไปแล้วใช้ขั้นตอนนิดเดียวใช้เวลาแค่แป๊บเดียวด้วยนะคะก็จะลงตัวกันแดด บี บี ของ EARTHs ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดเสร็จแล้วเราใช้แป้งเสร็จเฉพาะจุดที่แบบอยากให้คอนซีลเลอร์มันอยู่ทนนะคะส่วนผิวที่เหลือสำหรับสายที่ผิวแห้งเนี่ยก็จะไม่ลงแป้งนะคะเดี๋ยวเราไปลงแบบพวกสีสันได้เลย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับลุคนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าออกไปข้างนอกแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว สภาพตอนนี้อยู่ในกางเกงชุดนอนผ้าถุงไปเปลี่ยนกางเกงก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกด้วยกัน แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะก็ได้ลุคใสๆเบาๆประมาณนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้จะอยู่จันทร์ค่ะจะมาแต่งฟาดหน้าแน่นมันก็จะดูโอเวอร์เกินงามนะคะสำหรับวันนี้จะพาไปที่ไหนในจันทร์บ้างไปตามชมกันเลย วันนี้เรามีสารถีมาด้วย ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเองร้านนี้ชื่อว่าร้านน้องน้อยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงค่ะถ้าใครมาจันทร์ต้องลองนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเฉพาะที่มีที่จันทบุรีนะคะจะใส่สมุนไพรหลากชนิดเลยร้านนี้อยู่ตรงจันทนิมิตรนะคะ search Google Map เจอเลยหาง่ายมากนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำดำแบบนี้และที่เราต้องกินคู่กันเลยก็คือพริกน้ำส้มแบบนี้นะคะมันถึงจะแซ่บเข้ากัน เฮ้ย ตะกี้ก๋วยเตี๋ยวกินฟรีแหละเจอพี่ที่รู้จักกันนะคะก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันไปแต่ถ้าทานปกตินะคะมื้อตะกี้สามชามรวมน้ำก็จะอยู่ประมาณแบบหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทอะไรเงี้ยราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากค่ะนี่ได้น้ำอ้อยมาฟรีขวดหนึ่งด้วยน้ำอ้อยที่นี่ก็อร่อยนะสดชื่นมากๆเดี๋ยวที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่ที่อยู่ติดกันตรงเส้นจันทนิมิตรเนี่ยแหละไปถึงคนต้องร้องอ๋อแน่นอนแต่ตอนนี้เช็คหน้านิดนึงอ่าหลังกินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้หน้าอย่างเด้งอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะคะเราอยู่ที่โบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนค่ะที่ได้ชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่งดงามที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะเป็นโบสถ์ที่สร้างตามศิลปะสไตล์โกธิกค่ะเป็นโบสถ์ของนิกายโรมันคาทอลิกเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ด้านบนยอดนะคะเขาเคยตัดออกไปตอนสมัยสงครามโลกด้วยจะได้ไม่เป็นแบบจุดในการทิ้งระเบิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ทำการต่อเติมยอดขึ้นไปแล้ว อ้าว โบสถ์ปิด โบสถ์ปิดสงกรานต์ เข้าไปดูด้านในไม่ได้แต่หญิงจะบอกว่าข้างในมันสวยมาก ถ้าใครมีโอกาสก็ไปชมด้านในนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้มา search Google ดูก่อนก็ได้คนถ่ายรูปด้านในไว้เยอะมากๆ เสียใจอะ ไปกันต่อนะคะ จากอันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชุมชนริมน้ำที่เป็นแบบแหล่งฮิปสเตอร์จะมาเดินถ่ายรูปเล่นกันนะคะ จะเป็นแบบชุมชนบ้านเก่า ข้ามสะพานอันนี้ไปนะ รู้สึกแปลกๆนะกับการมาเดินเที่ยวจังหวัดตัวเอง
นักท่องเที่ยวแหละสะพายกล้องด้วย
<laughs> ทั้งๆที่ปกติก็เนี่ยมาโบสถ์กันแทบทุกวันเพราะว่าตีแบดอยู่ตรงเนี้ย เก๋ๆเที่ยวจังหวัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินออกมาเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้จะเป็นตลาดพลอยนะคะ ตลาดพลอยนี้น่าจะได้ชื่อว่าใหญ่สุดใน ในโลกไหม น่าจะในโลกแล้วนะฝั่งนี้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบตลาดที่แบบค้าขายพลอยเยอะมาก ส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเป็นชุมชนนะคะ ริมน้ำปะไปเดินเล่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งมุมยอดฮิตนะคะ ที่แบบฮิปสเตอร์ต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ถ้าเจอติมจรวดต้องลองอันนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระเบื้อง กระเบื้องมันคือข้างนอกเป็นแบบ น้ำตาลกรอบๆอะแล้วพอกัดไปข้างในมันจะเป็นติมกะทิเนาะ กลับมาขึ้นรถแล้วค่ะ คือตอนนี้แบบเหงื่อออกเยอะมาก เปียกลงไปจนถึงหลังแล้วนะคะใส่หน้าแห้งไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบความมันเท่าไหร่ แต่เราจะมีปัญหาเรื่องเหงื่อ เพราะเราเป็นคนเหงื่อเยอะ โดยเฉพาะเนี่ยแนวจมูกกับเหนือปากเนี่ยนะคะ ก็ใช้ทิชชู่ซับเบาๆเอา แล้วก็ระหว่างวันเราจะพ่นพวกสเปรย์น้ำแร่เอานะคะ จะได้รู้สึกว่าแบบผิวชุ่มชื่นขึ้น พ่นเสร็จก็ไม่ต้องซับให้แห้งนะคะ เราก็นั่งผึ่งแอร์ในรถไป เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆซึมผิวนะคะ ซึ่งระหว่างวันเนี่ยถ้าใครแบบแต่งหน้าเบาๆมานะ สามารถลงกันแดดตัวเนี้ยทับได้เลยนะคะของเอิร์ธเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถเกลี่ยทับไปโดยที่ไม่ทำให้เป็นคราบ แต่ว่าวันนี้ใช้แต่งหน้าแบบมี blush on มี shading นะคะ ถ้าเราลง บี บี ทับมันก็จะกลบสีทุกอย่างของเราให้หายไปนะคะ เราก็เลยไม่สามารถแบบทาทับทั่วหน้าได้แต่เดี๋ยวเราลองแต้มเติมให้ดูนิดนึงก็ได้อะแป๊บหนึ่งนะ ขอหาที่ตั้งกล้องเดี๋ยว โอเค กล้องพอตั้งอยู่นะ ถ้าใครจะเติมระหว่างวันนะ คือแบบ บีบออกมาอย่างนี้นะ วิธีเติมไม่ง่ายนะ warm ให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใช้การแบบ tap ลงไปเบาๆอ่ะ แต่เราขอ tap ตรงแบบไม่โดนแก้มนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีแก้มเราจะหมดไปนะคะ โอเค เอ๊ะ อันหน้าผากเนี่ยเติมได้ ซึ่งเนื้อของเขา ถ้าถามว่าเติมแล้วแบบไม่เป็นคราบไหมนะคะ สำหรับบริเวณหน้าผากเดี๋ยวเราลองแต้มให้ดู ใช่ว่าพอเกลี่ยแล้วมันจะมีความแบบแห้งเป็นแป้งอะอย่างหน้าผากไซก็ไม่ได้ลงแป้งมามันก็เลยเกลี่ยทับได้เนี่ยโอเคอยู่นะไม่ขึ้นเป็นคราบจริงแล้วก็แห้งเซ็ตตัวเป็นแป้งเลยนะคะส่วนที่เหลือที่บีบออกมาแล้วก็ทาคอไปค่ะ โอเค อืม ได้แอร์แล้วแล้วก็ มีการ touch up หน้าเรียบร้อยตอนนี้หน้าก็กลับมาดูโอเคเป็นผู้เป็นคนเหมือนเดิมแล้ว ใสๆในดงมังคุด ปะขาย โอเค ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอดวันนะคะ มาเช็คสภาพดีกว่าว่าวันนี้ที่เราทดลองใช้ EARTHs BB Cream Smooth and Cover มาตลอดวันเนี่ย เอาอยู่แค่ไหนนะคะ สภาพผิวโดยรวมตอนนี้จะเห็นว่ามันดูมีความแบบ dewy ฉ่ำวาวมากขึ้นนะคะ แต่คือดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่าแบบไม่มีอะไรหลุดออกไปนะจ๊ะ ทุกอย่างยังดูเนียนดี แต่ว่ามันมีหลุดนิดนึงแหละ แค่ตรงบริเวณเนี่ยจมูกนะคะ แล้วก็เหนือปากที่ใส่แบบเหงื่อออกตรงนี้เยอะมากๆนะคะ แต่จุดอื่นก็คือโอเคมาก วันนี้เราเติมหน้าไปแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วไซก็อยู่ลากยาวมาดังนั้น ที่เขาบอกว่าตัวเนี้ยทำให้หน้าเราดูไม่เยิ้มตลอดวันสำหรับผิวแห้งที่มีเหงื่อเยอะอย่างไซก็ confirm ให้นะคะ ว่าไซลองแล้วมันก็ไม่เยิ้มจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครผิวมันเราก็แนะนำว่าเฮ้ยไปลองดูอีกทีเพราะสภาพผิวแต่ละคนต่างกันเวลาทดลองใช้อะไรเนี่ย มันก็อาจจะให้ผลลัพธ์มาที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครได้เห็นคลิปก่อนหน้าที่ไซแต่งหน้ากัน น้ำเล่นสงกรานต์เราก็ใช้ EARTHs บี บี ตัวนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะคะ ก็คือตัวเนี้ยช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูไม่ drop ไม่หมองระหว่างวัน และทำให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนได้ดีมากขึ้นนะคะ จากที่เห็นว่าวันนี้แม้จะลุยสวนมาหน้าก็ยังดูมีความผ่องเด้งอยู่ค่ะ สุดท้ายในเรื่องราคาและสถานที่จำหน่ายนะคะ EARTHs บี บี Cream Smooth and Cover มีจำหน่ายแล้วที่ Shop EARTHs ทุกสาขานะคะ ใน WATSONS ก็มีขายดังนั้นหาซื้อง่ายมากเลยค่ะ ซึ่งจริงๆเขามีช่องทางจำหน่ายเยอะแยะหลายสิ่งเดี๋ยวใส่ขึ้นเป็นลิงก์ข้อความไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากทดลองนะคะ สามารถเข้าไปกรอกรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอิร์ธ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ เพื่อรับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองมาลองใช้ก่อนได้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันกับ หนึ่ง วันของทรายในจันทบุรีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย